ำนาจเจริญเองค่ะก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยนายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้นำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดขึ้นที่บริเวณหนองสิมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้ขยะมูลฝอย ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเพื่อแสดงถึงพลังความสามัคคีความมีน้ำใจในสังคมไทยรวมไปถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะมุ่งกันทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคมและก็ความเป็นอยู่ในชุมชนให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่นอกจากนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันเหตุงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาที่ได้มีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติให้กับคนในชาติในชุมชนให้มีความสุขความยั่งยืนสนองพระราชปณิธานรักษาสืบสานต่อยอดสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนและกะทุกฝ่ายได้ตระหนักและกะให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสถานที่บริเวณดังกล่าวนำค่ะ